สวัสดีครับ วันนี้ เราจะมารีวิวสินค้า ตัวนี้กันครับ ที่ประมูลมาจากเว็บชิลินโด เครื่องนวด ละลายไขมันแบบซาวน่า นะครับ เข็มขัด เข็มขัดนักมวยเลย เราจะมาดูกันว่ามันจะใช้ได้ไหม แกะกล่องออกมา ตรงนี้ผมประมูลมาได้ กดมาได้ที่111 บาทนะครับ มีอะไรมั่ง มีคู่มือมาให้ แต่อ่านไม่ออกสักภาษา <laughs> แล้วก็สายวัดรอบเอว คงจะ ให้วัดดูผลเนี่ยนะครับ เมื่อเวลาใช้ แล้วก็จะเป็นแถบ รัดนี่สำหรับขยายสำหรับกรณีคนอ้วน ที่รัดไม่ถึง อันนี้ก็จะมีปุ่มเสียบกับไฟบ้าน สวิตช์ on off คิดว่าคงจะเป็นตัวเร่งความร้อนนะครับ อาจจะให้ร้อนเร็วร้อนช้า เราลองมาดูกันครับ เสียบ ทดสอบดู ใช้ได้ไม่ได้ ก็อย่ากดกันแพงมากนะครับบางท่าน เห็นบางท่านก็ใส่ไป300 400นะฮะ อันนี้ผมกดมาได้อยู่ที่111 บาท นะครับก็ถือว่าไม่แพง ดูในลาซาด้าแล้วก็200 กว่าบาทนะครับเกือบ300หมุน เปิดนี่ไฟขึ้นแล้วนะครับ การใช้งานนั้นเขาบอกว่าอันดับแรกเมื่อหมุนเปิดขึ้นนั้น ให้เร่งความร้อนไปที่สุดก่อน นะครับ พอมันอุ่นพอคิดว่ามันร้อนแล้วก็ค่อยลดลง น่าจะใช้ได้นะครับ พอเอามือลูบดูแล้วรู้สึกอุ่นแล้วครับอุ่นขึ้นแล้ว อุ่นขึ้นแล้วครับ อุ่นขึ้นไวมาก นอกจากจะใช้ลดเอวแล้วนะครับ ก็ใช้ลดหน้าท้องได้แล้วก็ ลดขาแขนได้หมดว่างั้นครับ อุ่นครับอุ่นขึ้นมาแล้ว อุ่นขึ้นมาแล้วครับ ข้างในนั่นเป็นอะไรไม่ทราบนะแต่ว่าอุ่นแล้ว ทั่วเลยนะครับในตัวเข็มขัด111 บาทครับสำหรับสินค้าตัวนี้ที่ผมกดมาได้ นะครับ ก็ถือว่าไม่แพง นะฮะ ใช้ได้ครับของใช้ได้จริงนี่เริ่มร้อนแล้ว นะครับ พอมันร้อนแล้วเขาก็ ให้ลด ปุ่มความร้อนนี่ลงมานะครับให้พอดี ว่าเราต้องการขนาดไหน สำหรับการเก็บรักษานั้น เมื่อปิดแล้วก็ เขาบอกว่าให้รอให้เย็นก่อนนะครับถึงค่อยพับเก็บ ใช้ได้ครับ อุ่น ตรงได้ผล จะได้ผลน้อยมากไหนครับ ผมจะทดลองดูครับ ถ้าผอมหุ่น smart แล้วจะรายงานอีกทีหนึ่ง สำหรับคลิปนี้ ก็คงเพียงเท่านี้ขอบคุณที่ติดตามชม ครับใกล้ปีใหม่แล้วก็ขอให้มีความสุข ความเจริญมั่งมีสีสุขกันทุกคนนะครับทุกท่านสวัสดีครับขอบคุณครับ กดปิดแล้วครับตอนนี้ ครับผม สำหรับคลิปอะไรต่อไปนั่นก็ติดตามนะครับ ติดตามดูกันต่อไปขอบคุณที่ติดตามชมครับผม